JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับวิชา ภาษาไทยค่ะ โดยคุณครูผู้สอนนะคะ คุณครูอารีดาณระนองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนในช่วงนี้ เรากลับมาพบกันนะคะ ในรูปแบบการเรียนออนไลน์เช่นเคยค่ะ ช่วงนี้นะคะ นักเรียนก็จะสังเกตได้นะคะว่าแต่ละวันนะคะก็จะมีการสอนออนไลน์นะคะ ซึ่งคุณครูแต่ละท่านก็จะนำคลิปมาให้นักเรียนได้เรียนกันในช่วงนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูดานะคะ ก็จะพานักเรียนนะคะ มาเรียนเรื่องอะไร ยังไม่บอกหรอกค่ะ แต่ที่รู้ๆนะคะ เราจะต้องมีการทบทวนก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่อง การแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นค่ะ นักเรียนบางคนนะคะ อาจจะลืมไปแล้วว่าข้อเท็จจริงคืออะไร ข้อคิดเห็นคืออะไร แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันพร้อมๆกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนนะคะ หยิบแบบฝึกหัดภาษาไทยมาก่อนค่ะหยิบมาหรือยังคะ หยิบมาแล้วนะคะ เปิดในหน้า 130 ได้เลยค่ะ เราจะมาทบทวนเนื้อหาก่อนเข้าสู่บทเรียนกันค่ะ ค่ะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดในหน้า 130 กันหรือยังคะ เปิดแล้วนะคะ นักเรียนจะเห็นนะคะ ข้อที่ 1 ให้นักเรียนนะคะ อ่านข้อความต่อไปนี้แล้วตอบคำถามค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ ก็จะอ่านออกเสียงให้นักเรียนฟัง ส่วนนักเรียนนะคะ ที่อยู่ทางบ้านก็อ่านออกเสียงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เริ่มกันได้เลยค่ะ ยามเช้าตรู่ พระอาทิตย์เพิ่งจะโผล่ขอบฟ้า ดอกพุดตาลจะบานสะพรั่งเป็นสีขาวบริสุทธิ์ ยามนี้ฉันมองเห็นว่ามันช่างสวยงามเสียจริงๆ เมื่อสายขึ้น ดอกก็เริ่มขึ้นเป็นสีชมพูอ่อนปนอยู่กับสีขาว สวยเหมือนภาพวาดที่ระบายสีอย่างกลมกลืน ใกล้เที่ยงสีชมพูเข้มขึ้น ยามเที่ยงวันพระอาทิตย์ตรงหัว มันเปลี่ยนเป็นสีชมพูทั้งดอก ไม่มีสีขาวอยู่เลย ใครที่พบเห็นดอกพุดตาลยามนี้ แทบจะไม่เชื่อเลยว่า ในเวลาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ ดอกไม้ดอกนี้เป็นสีขาว จนกระทั่งล่วงเลยไปถึงเวลาบ่าย สีชมพูจัดมาก จนแทบเป็นสีแดง เวลาเย็น พระอาทิตย์ตกดิน ดอกพุดตาลก็หุบ ดอกมีขนาดเล็กลง แต่สีเกือบแดงทีเดียว ดอกพุดตาลจึงกลายเป็นนาฬิกาสำหรับบ้านเราอย่างดีไม่น้อย จบแล้วนะคะสำหรับข้อความ คราวนี้ค่ะ เรามาเริ่มดูกันที่ข้อที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 1.1 ข้อมูลใดเป็นความจริง เพราะเหตุใด นักเรียนลองมาดูสิคะว่า เรื่องนี้นะคะ เขาบอกเกี่ยวกับอะไรคะ ดอกพุดตาลใช่ไหมคะ คราวนี้สิ่งที่เห็นนะคะ เป็นความจริงและชัดเจนที่สุดคืออะไรคะ สีของอะไรคะ ดอกพุดตาลนั่นเองค่ะ ข้อ 1.1 นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ สีของดอกพุดตาลที่เปลี่ยนไปในเวลาต่างๆ เพราะทุกคนสามารถเห็นได้อย่างแท้จริงค่ะ นักเรียนเขียนลงแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะที่ข้อ 1.2 ค่ะ ข้อมูลใดอาจไม่เป็นความจริงก็ได้ เพราะเหตุใด อาจนะคะ เขาบอกว่าอาจไม่เป็นความจริง เพราะเหตุใด นักเรียนย้อนกลับไปดูนะคะ จากบทความที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่นะคะ จะเห็นว่าอะไรคะ ความรู้สึกของคนที่เห็นดอกพุดตาลนะคะ เพราะแต่ละคนย่อมมีความคิดและความรู้สึกแตกต่างกันค่ะ นักเรียนเขียนนะคะ ลงแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนดูหน้าถัดไปค่ะ หน้า 131 นะคะ นักเรียนจะเห็นค่ะ ข้อ 2 เขาบอกว่าอะไรคะ นักเรียนรู้ข้อมูลอะไรบ้างนะคะ ที่เป็นความจริง ให้บอกมา 2 เรื่องค่ะ นักเรียนรู้ข้อมูลอะไรบ้างที่เป็นความจริง อันนี้นะคะครูดานะคะ ก็จะมีตัวอย่างคำตอบให้ค่ะ ซึ่งนักเรียนนะคะ ไม่ต้องตอบตามครูดาก็ได้ นักเรียนอาจจะมองข้อมูลสิ่งต่างๆ รอบตัวอะไรก็ได้นะคะ แล้วมาเขียน อันนี้ครูดายกตัวอย่างคำตอบให้ดูนะคะ อย่างข้อ 1 ครูดาบอกว่าน้ำตกค่ะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไหมคะเรื่องจริงนะคะน้ำตกนะคะจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำมาดูนะคะข้อต่อไปนะคะที่ครูดายกตัวอย่างให้ดูค่ะก็คือหนังสือค่ะต่างๆนะคะมีข้อมูลอยู่ในนั้นนะคะก็คือในหนังสืออะค่ะทุกเล่มนะคะต้องมีข้อมูลอยู่ในนั้นนะคะอันนี้นะคะเป็นตัวอย่างคำตอบนะคะนักเรียนสามารถคิดที่แตกต่างจากของครูดาได้ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเป็นข้อ3นักเรียนมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะกับความจริงดังกล่าวก็คือความจริงที่เราได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ในข้อ2ค่ะอย่างข้อ 2.1 นะคะข้อเมื่อสักครู่ครูดาบอกว่าอะไรคะน้ำตกจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำใช่ไหมคะความคิดเห็นก็คือ น้ำตกที่ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะคะเหมือนม่านบางๆที่พลิ้วไสวไปตามสายลมค่ะ สำหรับนักเรียนคนไหนนะคะที่เขียนข้อมูลนะคะที่ต่างจากของครูดานะคะนักเรียนก็จะต้องเขียนความคิดเห็นที่ต่างจากของครูดาเช่นกันค่ะ ในข้อต่อไปนะคะ ครูดาบอกว่าหนังสือต่างๆมีข้อมูลอยู่ในนั้น ความคิดเห็นนะคะก็คือข้อมูลในหนังสือต่างๆมีทั้งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์เราจึงควรเลือกอ่านหนังสือให้เหมาะสมกับตนเองค่ะ ข้อ 4 นะคะเรามาดูค่ะความจริงกับความคิดเห็นแตกต่างกันอย่างไรนะคะนักเรียนดูนะคะว่าความจริงนะคะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ค่ะมีหลักฐานชัดเจนไม่มีข้อโต้แย้งค่ะส่วนความคิดเห็นนะคะเป็นเพียงความคิดหรือความรู้สึกนะคะของคนใดคนหนึ่งไม่สามารถนำมาใช้กับผู้อื่นได้ค่ะ อย่าลืมนะคะความจริงต้องพิสูจน์ได้ค่ะมีหลักฐานอ้างอิงได้ชัดเจนความคิดเห็นนะคะเป็นความคิดเห็นของเราอะค่ะแต่ละคนนะคะก็คือมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเราไม่สามารถไปชี้แนะได้นะคะว่าความคิดเห็นใครถูกความคิดเห็นใครผิดค่ะ ข้อ 5 นะคะในชีวิตประจำวันนักเรียนได้รับข้อมูลจาก บุคคลใดและสื่อใดบ้างนะคะสำหรับข้อมูลนักเรียนก็จะได้จากใครคะ ได้จากคุณพ่อคุณแม่นะคะเพื่อนญาติพี่น้องหรือคนรู้จักค่ะสำหรับสื่อนะคะที่นักเรียนสามารถพบเห็นได้ก็คืออะไรคะโทรทัศน์อินเทอร์เน็ตหนังสือพิมพ์นิตยสารต่างๆค่ะ สำหรับข้อ 6 นะคะ นักเรียนทราบได้อย่างไรว่าข้อมูลใดนะคะเป็นความจริง ข้อมูลใดเป็นความคิดเห็นนะคะนักเรียนจะทราบได้ยังไงคะ ก็เพราะว่าอะไรคะ ถ้าเป็นความจริงใช่ไหมคะ ต้องทราบได้จากหลักฐานและการอ้างอิงค่ะ ต้องมีหลักฐานเห็นได้ชัดนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่มีนะคะ จะเป็นความคิดเห็นค่ะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นค่ะ นักเรียนจะเห็นได้นะคะ จากเมื่อสักครู่นะคะ ที่ครูดานะคะ ได้อ่านบทความให้นักเรียนไปนะคะ ได้มีการให้นักเรียนลองฝึกแยกนะคะ ข้อเท็จจริงและก็ข้อคิดเห็นค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาทราบความหมายกันค่ะ ข้อเท็จจริงนะคะ คือเรื่องราวค่ะ หรือเหตุการณ์ที่สามารถหาหลักฐานมาสนับสนุนหรือพิสูจน์ความถูกต้องได้นะคะ เป็นเหตุการณ์นะคะที่ต้องมี ข้อความมารองรับ หลักฐานมารองรับ และเราสามารถพิสูจน์ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นความหมายของข้อคิดเห็นค่ะ ข้อคิดเห็นคือ ข้อสรุปที่ได้จากข้อเท็จจริง เป็นการแสดงความรู้สึก ความคิดเห็น หรือความเข้าใจของบุคคล ซึ่งไม่สามารถพิสูจน์ได้ค่ะ การรู้จักแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นได้นะคะ จะทำให้นักเรียนสามารถประเมินความน่าเชื่อถือของเรื่องที่อ่าน ฟัง และดูได้อย่างมีเหตุผลค่ะ อีกทั้งนะคะ นักเรียนยังสามารถนำไปใช้ตัดสินใจหรือแก้ปัญหาได้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ หน้า 133 ได้เลยค่ะ ข้อ 1 ให้นักเรียนแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นจากข้อความที่กำหนดให้ค่ะ เรามาอ่านข้อความไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แก้วจอมแก่น แก้วจอมซน และขบวนการนกกางเขน เป็นบทพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นหนังสือที่มีคุณค่ายิ่งสำหรับเยาวชนไทย อ่านได้ทุกเพศทุกวัย กล่าวคือ เด็กอ่านได้ความรู้ ผู้ใหญ่อ่านได้สาระ เนื่องจากพระองค์ทรงคำนึงถึงวัยธรรมชาติ ความสนใจและความต้องการของผู้อ่าน ทรงนำเรื่องยากมาทำให้เป็นเรื่องง่าย ทรงใช้ถ้อยคำที่ผู้อ่านคุ้นเคยเป็นภาษาพูดที่เข้าใจง่าย เป็นประโยคสั้นๆ กระทัดรัดแต่ได้ใจความลึกซึ้ง เนื้อเรื่องแบ่งเป็นตอนๆ ให้ทั้งสาระและความบันเทิง ทรงนำเรื่องที่ผู้อ่านไม่เคยทราบมาก่อน ขยายให้ความรู้ที่น่าสนใจ สอดแทรกด้วยบทสนทนาทำให้เรื่องน่าอ่านเบาสมอง แฝงมุกตลกในตอนจบ ที่บางครั้งผู้อ่านคาดไม่ถึง จึงเป็นเสน่ห์ที่ชวนเพลิดเพลินน่าติดตาม จากคอลัมน์นะคะ ส่วนหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ฉบับวันอาทิตย์ที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2551 ค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าเขาให้ข้อความนักเรียนมาแล้วใช่ไหม ให้นักเรียนนะคะ แยกข้อเท็จจริงและก็ข้อคิดเห็นค่ะ อย่าลืมนะคะว่าอะไรคะ ข้อเท็จจริงจะต้องเป็นเรื่องจริงที่มีหลักฐานนะคะ มายืนยันได้ แต่ข้อคิดเห็นจะเป็นอะไรคะ เป็นความคิดนะคะ เป็นความคิดของคนใดคนหนึ่งนะคะ จากข้อความเนี่ยนักเรียนเห็นไหมคะว่าเขาก็แสดงความคิดเห็นมาแล้วนะคะ ซึ่งนักเรียนนะคะสามารถเติมคำตอบลงในช่องได้เลยค่ะ คุณครูดาจะให้เวลานักเรียนในการทำสักครู่นะคะ และเดี๋ยวเราจะมาเฉลยไปพร้อมๆกันค่ะ เป็นยังไงคะ สามารถแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นกันได้ไหมคะ เรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อที่1ครูดาบอกแล้วใช่ไหมคะว่าข้อเท็จจริงจะต้องมีหลักฐานปรากฏนะคะ สามารถยืนยันได้ค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ข้อความที่เราเพิ่งอ่านไปนะคะ ข้อเท็จจริงก็คืออะไรคะ แก้วจอมแก่นนะคะ แก้วจอมซนและขบวนการนกกางเขน เป็นบทพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีค่ะเป็นข้อเท็จจริงนะคะ เป็นไงคะนักเรียนเขียนตรงกับครูดาไหมคะ น่าจะตรงกันเลยนะคะ เพราะว่ามันง่ายมากๆเลยค่ะ เราไปดูกันต่อที่ข้อ 2 นะคะ เนื้อเรื่องค่ะแบ่งเป็นตอนๆนะคะใช้ภาษาพูดเป็นประโยคสั้นๆสอดแทรกด้วยบทสนทนานะคะอันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ปรากฏอยู่ในเรื่องเลยค่ะ สำหรับข้อคิดเห็นนะคะข้อที่1อะไรคะเป็นหนังสือค่ะที่มีคุณค่ายิ่งนะคะสำหรับเยาวชนไทยอ่านได้ทุกเพศทุกวัยค่ะนักเรียนสังเกตนะคะเขาบอกว่ากล่าวคือเด็กอ่านได้ความรู้ผู้ใหญ่อ่านได้สาระค่ะเป็นการแสดงความคิดเห็นนะคะ และอันสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องที่น่าอ่านเบาสมองแฝงมุกตลกในตอนจบที่บางครั้งผู้อ่านอาจคาดไม่ถึงจึงเป็นเสน่ห์ที่ชวนเพลิดเพลินค่ะ เป็นยังไงคะง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับข้อความที่นำมาให้นักเรียนนะคะได้ฝึกวิเคราะห์แยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นค่ะเราไปดูกันต่อนะคะ ข้อ2นะคะนักเรียนมีหลักในการแยกข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นอย่างไรครูดาบอกไปแล้ว ข้อเท็จจริงมีหลักฐานพิสูจน์ได้จริงนะคะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ค่ะแต่ถ้าเป็นข้อคิดเห็นนะคะขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลไม่สามารถนำของใครนะคะมาเป็นมาตรฐานได้ค่ะ ครูดาขอสรุปความรู้นะคะที่ได้จากการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นให้นักเรียนฟังค่ะ การรู้จักแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นจากการอ่านการฟังได้นะคะจะช่วยให้เรามีเหตุผลในการตัดสินใจไม่หลงเชื่อสิ่งต่างๆโดยง่ายซึ่งก่อให้เกิดประโยชน์ในการแสวงหาความรู้จากการอ่านและการฟังอย่างแท้จริงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับเรื่องที่เราเรียนกันไปในวันนี้นะคะการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นค่ะง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะนักเรียนอย่าลืมนะคะว่าการแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นเนี่ยนะคะจริงๆมีความสำคัญกับนักเรียนมากๆนะคะเป็นการฝึกให้นักเรียนนะคะรู้จักช่างสังเกตวิเคราะห์แยกแยะนะคะในสิ่งต่างๆนะคะไม่จำกัดนะคะว่าจะต้องเป็นเฉพาะเรื่องเรียนเท่านั้นจะเป็นเรื่องส่วนตัวการใช้ชีวิตนะคะการพบเจอผู้คนต่างๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูดาก็จะขอลาไปก่อนค่ะอย่าลืมนะคะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยค่ะและเราจะมาพบกันนะคะตอนเปิดเรียนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ